ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พร้อมยังเอาเลย
หนาว
อ่ะ สวยยังไงคะวันนี้
ค่ะ ก็ ตื่นเต้นแล้วก็ก็ยังก็ยังตื่นเต้นเหมือนแบบเหมือนปีที่แล้วเลยค่ะก็ ปีนี้เวลาซ้อมน้อยด้วยแล้วก็ manage manage ทุกอย่างด้วย ด้วยตัวเองเยอะมากปีนี้เหมือนเหมือนจัดงานแบบด้วย detail ที่เราอยากได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ ใส่ใส่รายละเอียดลงไปเยอะเหมือนกันแล้วก็ โชว์ก็น่าจะเป็นที่ประทับใจของทุกๆคนเพราะว่าตอนที่จะจะแบบต้องคิดเพลงคิดโชว์แล้วว่าแบบเออจะจะทำอะไรดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะในแฟนมีตก็ฟรีนก็มาเหมือนเอาตัวเองไปเป็นคนดูก่อนว่าแบบโอเคถ้าสมมติเราอยู่ข้างล่างเราอยากดูอะไรข้างบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ คิดว่าทุกคนน่าจะชอบค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากวันนี้
มีอะไรพิเศษพิเศษที่แบบยังไม่แฟนๆยังไม่เคยเห็นไหมคะ
หลายอย่างมากค่ะ คือตั้งแต่โชว์แรกยันโชว์สุดท้ายเลย ก็น่าจะตื่นเต้นในทุกๆโชว์เลย เพราะว่าเซอร์ไพรส์ทุกโชว์จริงๆ ใช่
เก้าอี้มีไว้นั่งหรือว่ามีไว้ยืน
มีไว้นั่งด้วย แล้วก็มีก็ก็มีช่วงที่ต้องยืนด้วย <laughs> มีช่วงที่เต้น แล้วก็ไม่แน่ใจว่าข้างล่างอันเนี้ยพอที่จะปูเสื่อไหมด้วยอ่า <chuckles>
เออ
หลายอย่างวันนี้มีหลาย mood ค่ะ ตั้งแต่แบบ ประทับใจตื่นเต้นแล้วก็อบอุ่นไปด้วยกันมีหลาย mood มากใช่
อ่ะกับความที่เป็นแบบว่าวันเกิดด้วยเนาะเป็นไงบ้างความพิเศษของวันเกิดปีนี้
ค่ะ
ความพิเศษของวันเกิดปีนี้ของหนูอ่ะ
โอ้เป็นปีที่ อบอุ่นใช้คำว่าอบอุ่นดีกว่าเพราะว่าปีนี้คือได้รับความรักจากทุกคนเหมือนเดิมแล้วก็อบอุ่นมากกว่าเดิมด้วยใช่แล้วก็เรารู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ เข้มแข็งแล้วก็ ต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่างมาเยอะมากๆก็เป็นอีกปีหนึ่งที่อยากให้แฟนๆแล้วก็ทุกๆคนมาเป็นความทรงจำอีก ครั้งหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็น สิ่งที่ทำให้ทุกคนแบบไม่อยากลืมเลยค่ะ
จะโชว์ความที่แบบโตขึ้นจากปีที่แล้วยังไงบ้าง
โอ้โฮโชว์แรกน่าจะได้เห็นเลยว่าโตขึ้นยังไงใช่เพราะว่า น่าจะเป็นอะไรที่ฟรีนไม่เคยทำเลยสักอย่างหนึ่งทุกๆโชว์เลยค่ะ
ขอท่า spoil ความแบบแปลกที่สุดของเราหน่อยซิมันแบบมันแปลกแค่ไหนมันไม่เคยทำยังไงบ้าง
อ่ามันเป็นมันเป็นอย่างนี้
เออ
อ่าแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยเออ
มันเพิ่มจากความเท่มันเป็นความ sexy อะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า
วันนี้มีทุก mood เลย ก็อย่างอย่างที่แฟนๆบอกว่าแบบ พี่ฟรีนหล่อมากพี่ฟรีนสวยมากหรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้ก็เป็นจะเป็นทุกอย่างให้ทุกคนเลยค่ะ ใช่ มีทุก mood
โชว์โชว์แรกคือแบบยากมากซ้อมหนักแค่ไหนในโชว์แรก
โชว์แรกใช่ไหมคะ โชว์แรกคือมันต้องมันต้องเป๊ะแหละ หมายถึงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็มันจะมีความ casual หลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นในโชว์ด้วย ก็เลยแบบอาจจะต้องเป๊ะกับ จริง ๆ จริง ๆ ก็ก็อยากให้ดูทุกโชว์นะ เพราะว่าเราก็ตั้งใจทุกโชว์จริง ๆ ใช่ค่ะ
react แฟนๆคือแบบอ้าปากค้างแน่นอนแบบโชว์แรกเลยตั้งแต่โชว์แรกเลยอย่างงี้
อาจจะต้องกินน้ำเยอะ ๆ เพราะว่าร้อนมาก
เออ
ว้าย
so hot แน่นอน
<laughs>
วันนี้ชวนใครมาขึ้นเวทีบ้างไหมเอ่ย
มีสิคะมี guest พิเศษใช่ก็ น่าจะเป็นที่รู้จักของทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็อยากร่วมงานด้วยกับทุกๆคน เพราะว่าเราเราก็ชื่นชอบในผลงานของทุกๆคน มันก็มี storyline ของมันใช่ค่ะก็ ตั้งแต่โชว์เอ่อ guest คนแรกยันคนสุดท้ายก็น่าจะ enjoy ไปด้วยกันวันนี้ทุกโชว์เลยค่ะอืม
มีใครจีบยากไหมคะจีบมาเป็น guest ยากไหม
อ๋อจริงๆจริงๆเช็ค guest ไปเยอะมากเลยใช่แล้วก็หาอันที่แบบ matching กันได้ใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าทุกคนที่เราเชิญก็คือทุกคนคิวทองหมดเลยใช่ค่ะก็พอได้พอได้ guest ที่แบบโอเค matching กันแล้วก็รู้สึกว่าลงตัวเหมือนกันสำหรับวันนี้ค่ะ
ขนาด hot guest แต่ละคน hot ขนาดนี้เขามีเวลาซ้อมด้วยใช่ไหม
ฮอชมากค่ะใช่บางคนก็แบบ มีบางคนเมื่อวานก็ไม่ได้มาเพราะว่าฮอชเหมือนกันคิวไม่ได้แต่เขา professional อยู่แล้วคนนี้ใช่เมื่อวานก็มาซ้อมมาซ้อมด้วยกันค่ะ
แต่วันนี้มาใช่ไหม
วันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้น้องฟินมาอยู่ใช่อืม <laughs> เช็คดีๆอาจจะเซอร์ไพรส์ก็คือเปิดห้องไปไม่เจอ
ดี
อ่าเป็นเซอร์ไพรส์ก็คือไม่มาใช่ <laughs>
แฟนๆเขามีไปคาดเดากันบ้างไหมว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเดาถูกกันบ้างไหม
ก็คาดเดาคาดเดาก็มีมี มีถูกบ้างแล้วก็มีคนที่ทุกคนแบบอยากให้อยากให้มาแต่เราก็เออเราก็เชิญแต่คิวมันแบบ มันไม่คิวทองกันจริงๆใช่แล้วก็แล้วก็มีมีคนเดาว่าหนูก็ไปคอนอื่นเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่แบบเอ้ยอยู่คอนตัวเองก่อนใช่
อยู่นะอยู่นะอยู่นะ
ใช่อยู่อยู่ก่อนค่ะ
นะอยู่จบนะ
ใช่อยู่จบ <chuckles>
เออ ถอยหลังแล้วถึง มี
<chuckles>
มีใครที่แบบว่าชวนแล้วแบบโอ๊ยยังไม่ได้มาครั้งนี้มาแบบโอ๊ยเสียดายอะไรเงี้ยมีไหม
ก็ก็ก็เยอะมีเยอะใช่แต่ว่าไม่เป็นไรเราเข้าใจมากเรื่องเรื่อง match คิวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะได้ร่วมงานแน่นอนค่ะอืม
เอาฝากถึงของขวัญจากน้องสาว
ค่ะค่ะ
เออได้ข่าวว่าแบบมีกีตงกีตาร์ให้
ใช่ก็วันนั้นเหมือนกำลังจะนอนแล้วชีก็โทรมาบอกว่าเออพี่ฟรีนกำลังเข้าไปนะค่ะนี่ก็แบบฮะ <chuckles> อ๋อโอเคได้ได้ได้เลยได้เลยเดี๋ยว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 เปิดประตูหรืออะไรไว้แล้วก็ ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราไม่ไม่คิดว่าเขาจะซื้อให้เพราะไม่เคยแบบบอกเขาเลยว่าแบบเอยอยากเล่นกีตาร์หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ตอนแรกอะเดาไว้ว่าเอ๊ะน้องพูดอยู่ดีๆน้องก็พูดขึ้นมาว่าหนูรู้แล้วว่าหนูอยากซื้อของขวัญอะไรให้พี่ตอนที่นั่งกันอยู่ใต้ stage คอนเสิร์ตตอนนั้นแล้วก็เราอะพูดถึงขาขาตั้งไมค์กับไมค์ไมค์ตัวเองแล้วฟรีนก็เลยคิดว่าอืมหรือน้องจะซื้อไมค์ไมค์ให้แบบ custom หรืออะไรอะไรเงี้ยนี่ก็เลยบอกว่าเบคถ้าจะซื้อไมค์ไม่เป็นไรนะพี่เกรงใจอะไรเงี้ยเพราะมันแพงมากแล้วก็แบบไม่ใช่นักร้องขนาดนั้นแล้วก็มันก็แบบแอบเกรงใจน้องสักพักก็ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงว่ามันจะเป็นกีตาร์ตัวแบบที่เราแบบโหก็โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าจะได้ทำเวลาว่างๆด้วย
เซอร์ไพรส์ใหญ่เลยนะ
ก็ก็เซอร์ไพรส์แหละเพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบจะเป็นสิ่งนี้ใช่ค่ะ
จะได้เอามาขึ้นเวทีด้วยไหม
ไม่ไม่ไม่รู้ใช่
ไม่รู้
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 ไม่มีใครมันจะไปซ้อมทันคุณพี่อาทิตย์เดียวเอง
ออกมาถือถือ
ใช่เดี๋ยวเอาเก็บไว้ตอนแบบ
เอาก็ถือขึ้นมาแซ่บๆบนเวทีเฉยๆหรือเปล่า
เละ ทำยังไง
แซ่บๆไง
ถือแซบๆแบบควงควงกีตาร์อย่างเงี้ยเหรออ่าโอเค
มีคนอยากถามว่าสี
มันซ้อมไม่ทัน
กีตาร์สีอะไร
ไม่บอกเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนเล่นแล้วเดี๋ยวก็เห็นเองแหละขอไปซ้อมก่อนซ้อมไม่ทันหรอกเจ็ดวันน่ะ
แต่มีโอกาสแฟนมีโอกาสลุ้นได้เห็นแน่นอนใช่ไหม
คิดว่าค่ะน่าจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะทำใช่แบบเวลาว่างๆก็อาจจะแบบได้แบบไปเรียนกีตาร์หรืออะไร
อ่านอกจากนี้เห็นว่ามีแบบดอกมงดอกไม้อะไรให้ด้วย
น่ารักมากเลยเนาะดอกไม้คือเป็นดอกไม้ที่ฟิลรู้สึกว่ามันไม่สิ้นเปลืองแล้วก็แกะพลาสติกออกแล้วก็ใส่แจกันได้เลยก็น่ารักน่ารักดีค่ะ
ของขวัญให้ตัวเองนะคะ
ยากจังปีนี้ไม่ได้ซื้อเลยค่ะอาจจะเป็นชิ้นใหญ่หน่อยจะแบบบ้านรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่ที่ดูดูไว้แต่ก็เดี๋ยวรอลงตัวมากกว่านี้ก่อนอาจจะอาจจะอาจจะถ้ามีแบบเป็นจริงเป็นจังแล้วเดี๋ยวบอกแน่นอนเพราะว่าทุกคนก็เหมือนครอบครัวเหมือนกันแบบอยู่ด้วยกันในทุกการเติบโตของขวัญชิ้นใหญ่ก็น่าจะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าพี่ๆทุกคนน่าจะแบบภูมิใจในสิ่งนี้เหมือนกับเราใช่เดี๋ยวบอกนะคะ <chuckles>
โลจิสติก
ความตั้งใจอยากได้มานานแล้วด้วย
ใช่ใช่รู้สึกว่าพอตั้งแต่แบบตั้งใจว่าปีที่แล้วอยากมีหมาใช่ไหมคะปีนี้ก็มีก็เลยอยากให้แบบ Fluffy ได้แบบไปวิ่งที่บ้านอะไรอย่างงี้บ้างใช่ก็ตั้งตั้งใจว่าแบบโอเคเดี๋ยวเราซื้อบ้านที่มันมีที่ให้ Fluffy วิ่งเพราะว่าชีชอบ run มากชีอะไรอะเขาเป็นผู้ชายอะดิเออ
อ่ะ
ใช่
อ่ะได้อีกไม่กี่นาทีแล้วเนาะฝากดีกว่าค่ะฝากแฟนๆรอวันนี้เลยค่ะ
วันนี้ใช่ไหมคะก็ฝากให้แฟนๆติดตามดีกว่าวันนี้ถ้าใครแบบไม่สะดวกมาก็เดี๋ยวรอรอเล่นแฮชแท็กรอเล่นอะไรกันใช่แล้วก็ enjoy ไปด้วยกันทุกโชว์เลยค่ะหวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ happy แล้วก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าจะทำให้ทุกคนยิ้มได้นะคะเย่
โอเคอีกนิดนึงอย่างแบบหลายคนอวยพรวันเกิดเราเยอะแล้วมีแบบอวยพรวันเกิดอะไรให้ตัวเองบ้างไหมอยากให้ตัวเองแบบ
อ่า หนูเหรอหนูก็พูดกับตัวเองทุกวันนะว่าแบบเออขอให้แกแบบมีความสุขขอให้ทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่อยากทำแล้วเรา happy แล้วก็ที่สำคัญคืออยากให้อยากให้เข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงในทุกๆวันเพราะว่าแต่ละวันมันแบบเหมือนการออกรบใช่ <laughs> ก็เลยก็เลยต้องแบบอยากให้สู้แล้วก็อดทนในทุกๆเรื่องใช่ค่ะก็ส่วนใหญ่อวยพรประมาณนี้ให้ให้แบบทำทำทุกวันนี้ให้เต็มที่แล้วก็มีความสุขก็พอแล้วแหละวันวันข้างหน้ามันก็จะดีเองอืม
โอเคค่ะ
ครับ
ไว้เจอกันค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่จอย
ค่ะ